สวัสดีครับผมไข่มูนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งแล้วนะท่านผู้ชมโอ้โหเฮียเข้ามาถูกจังหวะมากเลยท่านผู้ชมตอนนี้น้ำท่วมเฮียมากเลยคนละทอดมึงตายแน่นะมันมีคนละทอดอยู่ตรงนั้นด้วยไปไหนแล้ววะแม่งออกเกมไปแล้วนะท่านผู้ชมแม่งหนีตายแล้วนะหนีตายออกเกมไปแล้วนะท่านผู้ชมแม่งมาท่วมเฮียอะไรตอนนี้วะท่านผู้ชมท่วมแบบท่วมตอนผมเพิ่งเข้าเกมเพิ่งเกิดเลยนะว่าจะกำลังจะสวัสดีผมไคมูนอยู่เลยนะเฮียแม่ง แม่งแม่งท่วมใส่หัวกูเลยอ่ะเออแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดให้ถึงสองร้อยปีกันนะท่านผู้ชมซึ่งตัวที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นตัวที่เพิ่งรีรี rework rework ใช่ไหม <laughs> rework rework ไอเฮียรีรีรีมันก็จะเป็นตัวที่เพิ่งรีแอนิเมชันมาใหม่นะท่านผู้ชมทำให้แอนิเมชันลื่นไหลขึ้นแต่จากแต่ก่อนเขาบอกว่าแอนิเมชันมันแข็งนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เขาทำให้มันลื่นไหลนะลื่นไหลดุจสายน้ำนะไหลลื่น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 เลยนะท่านผู้ชมโอ้โหกูอยากรู้จริงๆว่ามันลื่นขนาดไหนมันบอกว่ามันขี้โมไปนะท่านผู้ชมแอนิเมชันที่ดูดีขึ้นนะลื่นไหลขนาดไหนแอนิเมชันลื่นไหลนะมันบอกขี้โมกูหรือเปล่านะท่านผู้ชมไหนมาดูกันมันยังแข็งอยู่หรือเปล่า <laughs> แข็งอยู่แน่เลยนะท่านผู้ชมก็ยังดูแข็งอยู่นะผมว่าหรือว่าตอนนี้มันยังไม่รีปะ มันน่าจะรีแล้วนะท่านผู้ชมแต่มันยังดู <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้แอนิเมชันสุดลื่นไหลของผมนะท่านผู้ชมจำไว้ไอ้เหี้ยนี่คือแอนิเมชัน สุดลื่นไหลไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งขี้โม้ชิบหายเลยไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยโซนาเรียแม่งเหี้ยขึ้นเหี้ยขึ้นทุกวันไหน นี่แอนิเมชันลื่นไหลของกูไอ้ลื่นลื่นไหลจริงด้วยนะท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมมาดูกันว่าวันนี้เราจะใช้ชีวิตรอดได้ถึงสองร้อยปีไหมนะเพราะว่าวันนี้น่าจะเป็นวันกาลกินีนิดหน่อยนะฮะว่าเข้ามาปุ๊บก็น้ำท่วมโลกเลยนะแม่งไม่รู้เป็นอะไรกับกูนะท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ผมก็ถึง ห้าพัน sub แล้วนะท่านผู้ชมเย็ดแค่กูถึง ห้าพัน sub แล้วไอ้เหี้ยกูเฝ้าฝันถึง ห้าพัน กูเฝ้าฝันถึง ห้าพัน sub มานานแล้วนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้กูก็ถึง ห้าพัน sub แล้วผมถึง ห้าพัน sub แล้วเว้ยท่านผู้ชมโคตรดีใจเลยท่านผู้ชมเอาเป็นว่าผมว่าถึง ห้าพัน sub นี่ผมก็คิดจะทำ คิว แอนด์ เอ นะท่านผู้ชมไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> กูถึง ห้าพัน sub ด้วยแบบคลิปคลิปแบบนั้นนะไอ้เหี้ยคลิปเหี้ยแบบนั้นนะท่านผู้ชม
ไปแล้วกู โอ้ยกัดโอ้ยโอ้ยเบาๆหน่อยกัดโอ้ยมากัดเอ้ย
โอ้ยโอ้ยเสียวเด้กัดเอ้ยไอเสียวขนาดเลย เอาเป็นว่า คิว แอนด์ เอ ที่ผมอยากทำก็ทุกคนสามารถถามมาได้ในคลิปนี้เลยนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ลงไปในคลิปนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมอยากจะถามอะไรผมก็จะตอบนะท่านผู้ชมในคลิปหน้าผมก็จะมาตอบนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่ามีคำถามอะไรอยากจะถามผมก็สามารถถามลงมาได้เลยนะท่านผู้ชมแล้วก็เป้าหมายต่อไปของเราก็คือเราถึง ห้าพัน sub แล้วใช่ไหมท่านผู้ชมเป้าหมายนี้เราเสร็จแล้วเป้าหมายต่อไปของเราก็คือ หมื่น sub นะท่านผู้ชมช่องไคมูนจะต้องไป หมื่น sub ให้ได้เลยโอ้ยเหี้ยแมลงโอ้โอ้แมลง โอเคท่านผู้ชม เมื่อกี้มีแมลงอะไรสักอย่างเข้ามาในห้องผมนะท่านผู้ชมเหี้ยมากเลย ตอนนี้มันออกไปแล้วนะ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือ หมื่น sub นะท่านผู้ชมเรามาช่วยกันให้ถึง หมื่น sub กันดีกว่านะท่านผู้ชมช่องไคมูนใครที่ผ่านมาดูก็ช่วยกดไลค์กด sub ช่องไคมูนของเราด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โห หมื่น sub กูต้องมาแล้วเหี้ยแม่ง <laughs> แล้วกูก็ไม่ต้องคงไม่ต้องไปทำคลิป <laughs> เหี้ยแบบนั้นนะท่านผู้ชมไอ้เหี้ยคลิปเหี้ยแบบนั้นสามารถดันเราไว้ถึง ห้าพัน sub ได้ กูอาจจะต้องทำคลิปเหี้ยแบบนั้นถึง หมื่น sub กูก็อาจจะเอานะ <laughs> อาจจะเอาแต่ก็ไม่เอานะท่านผู้ชม ดังนั้นเรามาอัดโซนาเรียของเรากันต่อดีกว่านะท่านผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วกูมีคลิปที่เหี้ยกว่านั้นอีกเว้ย เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้น้ำก็เริ่มลดแล้วนะท่านผู้ชมเราจะได้ไปใช้ชีวิต แล้วก็ออกหาอาหารหาของกินนะท่านผู้ชมไปวันๆแล้วก็หาเพื่อนฝูงหาผู้คนนะดูว่าเฮีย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 ท่านผู้ชมโอ้โอ้โอ้ ไอ้ไอ้เชี่ยหนอนลายไอ้เชี่ยไม่ใช่หนอน มันไม่ใช่หนอนมันคือมันคือมันมันคือกบมันคือกบไลท่านผู้ชมกบไลกบไลกบไลจะฆ่ากูไอ้เหี้ย โอ้ยท่านผู้ชมกบไลกบไลมากบไล อะ กบไล <laughs> เชี่ยไปไหนแล้ววะกบไลกบไลตามตูด กบไลตามตูดเออ โอ้กบไลตามตูด ตูดตูดกู <laughs> กบไลจะเอาตูดผมเฮ้ยมันโปรนี่หว่าไอ้เหี้ยกบไลโปรนะผู้ชมไอ้เหี้ยมันโปรโปรไอ้เหี้ยกูว่ากูกูโดนแล้วแหละนะท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยยูทูบเบอร์ห้าพัน sub กำลังโดนโปรหมายปองตูดนะท่านผู้ชมหมายปองไอ้เหี้ยมันหมายปองตูดกูละไอ้เหี้ยกูเห็นมันทุกคลิปเลยไอ้เหี้ยกบเวนนี่แหละเออแม่ง <laughs> stalker ชีวิตกูไอ้เหี้ยกบกบโปนะกบโปไอ้โปนี่แม่ง stalker ชีวิตผมน่ากลัวไอ้เหี้ยพวก stalker ชีวิตนะไอ้เหี้ยแม่งกบลายไอ้เหี้ยหรือจริงๆแล้วโซนาเรียแม่งทุกเซิร์ฟมีโปรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเกมกากนะเนี่ยแบบนี้เนี่ยใช่ไหม <laughs> ลงน้ำหนีกูเลย <laughs> เอาแหละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะเดี๋ยวเราไปหาอาหารกินกันดีกว่านะท่านผู้ชมจริงๆผมก็จะกินไอ้เหี้ยนั่นก็ได้แหละนะแต่ มันอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้นะกูไม่กินดีกว่านะ <laughs> ไอ้ห่ามันตัวติดพิษอะไรแบบนี้อ่ะตัวที่มันแบบโอ้ตอนนี้เราโตเป็นขั้นสองแล้ว หรือว่าเรากินได้วะ <laughs> เฮ้ย ตัวมันติดพิษก็จริงนะแต่ตอนนี้เราขั้นสองแล้วนะท่านผู้ชมผมว่าผมกินได้แน่นอนนะท่านผู้ชมแบบนี้โอ้ยลาบปาก โอ้ยก้อยปลาขมอืมแซ่บหลายนะอืมไปไหนแล้วน้องไปไหนแล้วอืมไปไหนแล้วครับเออสุดสวยสุดอร่อย แม่งไปแล้วนะท่านผู้ชมไปไหนแล้ววะมันบินได้นะไอ้ตัวปลากระโห้นั่นนะปลาดุกนั่นน่ะมันบินไปไหนแล้ววะปลาดุกเนี่ยฮะ เราก็โตเป็นวัยรุ่นแล้วผมว่าเราก็สามารถหา อะไรวะ ไอตีกูอีกแล้ววะ เราก็หาอาหารได้แล้วนะผมไอเชี่ยผมเห็นละโปจริงด้วยไอ้กบโปเฮียนี่ ผมโดนกบโปนะผู้ชมนี่โอ้โหกูได้กินอาหารแล้วไอ้เฮียกูได้กินโปอ่ะผู้ชมกูกินโปอ่ะเออ ไอ้เฮียกบโป ไม่ใช่เป็ดโปนะอันนี้กบโปไอ้เฮีย ช่องเรานี่ก็คำหยาบค่อนข้างเยอะอยู่นะท่านผู้ชมก็ขอให้น้องๆหนูๆก็ใช้คำหยาบได้นะแต่ก็ใช้ให้ถูกที่ถูกทางด้วยนะท่านผู้ชมผู้ผู้ใหญ่ก็พูดสุภาพสุภาพ ไอ้กบโปไอ้กบโปไอ้ปบปบโปไอ้เวนนี่ กูกำลังสอนเด็กอยู่เลยมึงบังอาจกัดตูดกูไอ้กดกบโปแม็กเนี่ยไอ้เวนแม่ง บินซะเร็วเลยไอ้เหี้ยแม่งท่านผู้ชม กูจะโดนกบโปเฮียนี่ตลอดไปนะแม่งเมื่อกี้มันมาจิกผมแล้วมันก็หายไปแล้วนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าการ ที่เราจะพูดคำหยาบนี่เราก็เอาไว้ใช้ในบริบทที่เหมาะสมนะท่านผู้ชมแต่บริบทที่เหมาะสมของผมก็คือทุกบริบทเลยอย่าอย่าอย่าเป็นเยี่ยงอย่างนะเออ โอ้ยแผ่นดินไหวขาหักขาหักนะ โอ้ยแย่ละ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแผ่นดินไหวมันทำอะไรให้กูขาหักวะกูอยากรู้กูยืนอยู่เฉยกูจะขาหักไหมเนี่ยถ้ากูเจอแผ่นดินไหวนะโหล <laughs> โอ้ยท่านผู้ชม โอ้ยหัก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  แผ่นดินไหวก็ไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นนะท่านผู้ชมแต่ว่าผมรู้สึกว่าโซนาเรียนี่มึงอัปเดตด่วนๆเลยไอ้ bug เคียนี่กูเห็นมานานแล้วนะท่านผู้ชมถ้าเรามีอะไรวะ buff คล่องแคล่วกันไว้เป็นนักว่ายน้ำคล่องแคล่วนะท่านผู้ชมนั่นก็คือแบบพวกว่ายน้ำ buff สำหรับการว่ายน้ำแต่ไม่ใช่สัตว์น้ำนะท่านผู้ชมถ้าเราขึ้นจากบกเป็นแปลกๆนะท่านผู้ชมมันก็จะแบบออกซิเจนมันก็จะค้างอยู่นี้นะท่านผู้ชมเป็นอะไรที่เหี้ยมากเลยนะโซนาเรียควรแก้นะ ไอ้พวกนักว่ายน้ำคล่องแคล่วกับพวกอะไรต่างๆนะท่านผู้ชม ก็ ยู ไอ มันก็ แก้ยากอยู่แหละนะท่านผู้ชมผมก็ลองทำเกม Roblox ดูแล้วก็น่าจะยากอยู่แหละ ยู ไอ นะท่านผู้ชม <laughs> ยากหรือเปล่าไม่รู้นะไอ้เหี้ยแต่ Roblox เนี่ยแต่เกมนี้น่าจะเยอะนะท่านผู้ชม ยู ไอ โค้ด ยู ไอ น่าจะเยอะนะเพราะมันมีหลายอย่างมากเลยนะไปท่านผู้ชมผมว่าเราต้องออกหาอาหารที่มื้อใหญ่กว่านี้แล้วล่ะนะผมว่าไปเดี๋ยวเราไปหาอาหารที่มื้อใหญ่กว่านี้ดีกว่านะตัวเราค่อนข้างหิวเร็วอยู่นะเนี่ยผมว่าหิวเร็วเอาเรื่องอยู่นะ นะ เดี๋ยวหาอาหารก่อน เราคงไม่ต้องไปคุยขยะ หาของกินทำไมเสียงมันน่ากลัวจังวะ เฮ้ย กลัว เฮ้ย เหี้ยกลัว กลัวจริงนะเนี่ย <laughs> อย่าร้องได้ไหมเสียงจากใครวะเสียงจากไหนใครกันที่เป็นคนร้อง เหมือนว่าภูเขาไฟนี่ก็จะไม่มีอะไรให้เรากินเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ เอ่อถ้ำดอกไม้กันดีกว่านะท่านผู้ชมไปดูถ้ำดอกไม้ดีกว่าว่าจะมีผู้คนอะไรให้เราอีทหรือเปล่านะกูจะแดกหัวมึงเดี๋ยวนี้แหละโอ้ตอนนี้เราโตเต็มวัยแล้วขอได้กลายพันธุ์เจ๋งๆเจ๋งที่สุดในโลกเลยเฮีย กลายพันธุ์สักอันก็เอาโอ้มึงอีกเลยมึงอีกช่องเดียวมึงก็ไม่ให้กูวะไอ้ห่าแม่งท่านผู้ชมโอ้ตอนนี้เราก็เป็นแค่เฮ้ย โอ้เชี่ยกูยิงบีมได้ท่านผู้ชม
ว้าว
อ๋อ อ๋อ โอ้ยิง beam ยิง beam ยิง beam เอ็ดเคตัวเรายิง beam ว่ะท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยกูยิง beam อ่ะท่านผู้ชมอ้าวกูยิง beam ได้ไอ้น้อง ไหนมีใครโอ้มีใครให้กูแดกไหมก็ไอ้เหี้ยนี่แหละนะ โซชูริอืมเรียบร้อยโซชูริ อืมแซ่บหลายนะโซชูริตัวนี้ ขอกินแล้วกันนะไอ้น้อง ที่หิวพอดีเลย สิบเก้าก็น่าจะทำให้เราพอ ดับกระหายดับหิวได้นะท่านผู้ชม เอ๊ดับได้อยู่นิดนึงนะโอ้ฝนตกอีกแล้วหวังว่าจะไม่ใช่น้ำขึ้นนะท่านผู้ชม
One hour later.
อ่าเฮียน้ำขึ้นจริงๆด้วยท่านผู้ชมโอ้โห ขึ้นอีกแล้วอ่ะ ขึ้นขึ้นตลอดเลยเป็นไรวะเนี่ยแต่ก็ดีอย่างนะท่านผู้ชมที่น้ำขึ้นไม่ค่อยเป็นปัญหากับเราสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเรานี่ก็สามารถ เอ่ออยู่ในน้ำได้สักหน่อยนะท่านผู้ชมก็ไม่ได้อยู่ในน้ำได้ตลอดหรอกแต่ว่าแบบ เป็นนักว่ายน้ำอ่ะเนาะก็ว่ายน้ำได้นิดหน่อยนะท่านผู้ชมแต่ก็ครั้งนี้ก็ไม่ได้ขึ้นสูงครับผมว่าขึ้นสูงไม่ได้ขึ้นสูงว่าเฮียแล้วมันขึ้นเรื่อยๆเลยเออ โอ้โหไอ้ไอ้ปลาหมึกเชี่ยนี่แม่งทำผมมึนตานะท่านผู้ชม โอ้ยหมึกเฮียนี่ โอ้ย ไม่กูตีมันไม่โดน ไอ้หมึกเวรนะท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำท่วมโลกขนาดนี้เราอยู่ในน้ำนานเกินไปแล้วเราอยู่ในน้ำนานเกินไปแล้ว โอ้ยโอ้ยออกซิเจนหมดออกซิเจนหมดออกซิเจนออกซิเจนโอ้ โอ้ยความเหนื่อยล้าความเหนื่อยล้า โอ้ยออกซิเจนหมดออกซิเจนหมด ตายห่าแล้วกู จมน้ำตายแล้วกู โอ้ไม่น่าเล่นนานเลยไม่น่าอยู่กับไอ้หมึกนานเลยท่านผู้ชมไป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 อุ้ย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  โอ้ยโอ้ยท่านผู้ชม อืมบิเลียด บิเลียดไอ้หมึกเหี้ย พอได้แล้ว หยุดกระทำชำเรากูสักทีโอ้ย โอ้ยขอโทษ โอ้ยไอ้หมึกเหี้ย โอ้ย โอ้ยแย่แล้วท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ยเออ ต้องนอนพัก ต้องเอาแรงเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ไอ้หมึกควยนี่ไม่ ไม่พ้นกูไม่หยุดเลยเนี่ย ห้าสี่สามสองหนึ่ง ไอ้หมึกส้นตีนนี่แม่ง เฮียกูพ่นคืนไอ้สัส ดูกันไปล่ะว่าใครพ่นแรงกว่ากันไอ้หมึกเวียนนี่ เฮียแม่ง ดูกันไหมล่ะว่าใครจะได้เป็นอาหารกันไอ้เฮีย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงต้องเป็นอาหารของกูมึกมึกจะไรมึกสตีน โอ้ยกระดูกหักด้วยกูตีมันกูกระดูกหักกูเลือดไหลกูโดนหมดทุกอย่างอ่ะ เฮ้ยน้ำลดแล้วโอ้ยเรารอดแล้วท่านผู้ชมไอ้หมึกเวรนั่น หมึกส้นตีน ไอ้หมึกจังไร <laughs> เราต้องหาที่หลบก่อนนะตอนนี้ โอ้ยรอดชีวิตมาได้เฉยเลยกู โอ้ยเกือบตายนะท่านผู้ชมหิวจังเลยหิวชิบหายตอนนี้เจ็บแค่รอดมาได้หรอเว้ยเราจะเป็นอะไรดีนะท่านผู้ชมผมขอเป็นตรงกลางแล้วกันนะขอฟื้นฟูก่อน อืมเฮียแม่งคนละทอดตกมาตกใจหมดเลยเวนเอ้ย ขอเป็นการฟื้นฟู โอ้โหเราโคตรเกลือเลยอะท่านผู้ชมวันนี้เราเกลือจริงๆนะเนี่ยแต่ว่าได้กลายพันธุ์เป็นกริมเมอร์มานะอ๋อได้กลายพันธุ์กริมเมอร์มานะท่านผู้ชมแต่ว่าเราไม่ได้กลายพันธุ์อื่นเลยนะกริมเมอร์ก็กริมเมอร์แค่ตรงหางด้วยนะ กริมเมอร์แบบนิดเดียวนะเออนิดเดียวจริงๆ เอ้ยกินด้วยได้ไหม เออ แบ่งกันสิ เออหิวหิวหิว เฮ้ย เราเพื่อนกันนะ เอ้ย เพื่อนกันว่ะเพื่อนกันนะท่านผู้ชมไปเราหาอาหารเพิ่มกันดีกว่านะท่านผู้ชมตอนนี้ เราก็ได้รู้จักกับ เฮียอย่าบอกนะฝนตกน้ำท่วมอีกแล้วเหรอ อันนี้น่าจะฝนตกธรรมดานะท่านผู้ชม คงจะปกติแล้วเนาะเออเราก็ มีไอ้นกนกกระจอกเทศตัวนี้มาด้วยนะท่านผู้ชมตอนนี้ หวังว่าเราคงจะไม่โดนมันทรยศหักหลังหรอกนะใช่ไหมน่าจะใช่แหละตรงนั้นมีโซชูริด้วยนะท่านผู้ชม ไปไปไปท่านผู้ชมเราได้กินแน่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  เอาจังหวะนี้เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างเชื่องช้านะท่านผู้ชมเราก็เลยต้องมีซุ่มโจมตีนะการซุ่ม มันออกไปแล้วอ่ะท่านผู้ชม โอ้ไม่ทันนะ โอ้เสียดายอ่ะไม่ได้กินเลยนะโอ้โห เนื้อโซชูริแน่นๆของเรานะ <laughs> เฮ้ยแถวนี้ทำไมมีซากศพเต็มไปหมดเลยอ่ะ หรือว่ามีภัยพิบัติอะไรอยู่แถวนี้ ไม่รู้นะว่ามีภัยพิบัติอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่านะแต่ซากเต็มเลยอ่ะ หรือว่าโดนน้ำท่วมตายกันวะตรงนี้เนี่ยฮะหาที่เกาะไม่ได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า โอ้ยออกดิโซชูริกูจะกิน แบบนี้น่าจะอันตรายน่าดูเลยนะเนี่ยซากเต็มไปหมดจริงๆนะท่านผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวผมทำการคุกโคลนก่อนดีกว่านะ เพื่อที่จะทำให้เรารักษาตัวเองแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานได้เร็วขึ้นนะท่านผู้ชมแล้วก็กลบกลิ่นของเราไปด้วยนะ โซชูริโดนแดกหนึ่งหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวก็ต้องเป็นเหยื่อของเราสินะ เรียบร้อย โอ้ย เรามีของกินว่ะทำไมตรงนี้เป็นซากโซชูริทั้งหมดเลยเหรอวะ ไอ้เชี่ยตรงนี้เป็นซากโซชูริทั้งหมดเลยนี่หว่าใช่ไหม น่าจะใช่นะท่านผู้ชม น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นซากของพวกโซชูรินะท่านผู้ชม ตรงนี้แม่งที่ฟาร์มโซชูริชัดๆเลยนะท่านผู้ชม เป็นว่าเดี๋ยวผมว่าผมเห็นการอพยพย้ายถิ่นไปตรงนู้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะอพยพไปตรงนู้นนะท่านผู้ชมเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของผมให้เร็วขึ้นไปอีกนะท่านผู้ชม เอาเว้ย ครั้งนี้เรามามาดีว่ะท่านผู้ชม เรามาดีว่ะท่านผู้ชม สองร้อย ปีมาแบบ easy easy แบบง่ายๆนะ แค่ปัดมือก็ได้แล้วนะท่านผู้ชมแบบ ปอกกล้วยยังยังยังยากกว่า เออเฮียกล้วยมันเหนอะหนะมือนะ แต่นี้แบบ โอ้ยแค่ปัดมือเฉยๆอ่ะเออ <laughs> แบบแปะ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  นี่ <laughs> มันตบมือ <laughs> หวังว่าพวกเขาจะไม่เดินผ่านมาแถวนี้กันนะท่านผู้ชม พวกที่อยู่ตรงนี้กันนะ เขาคงจะไม่เห็นผมหรอกใช่ไหม เออ ขอให้ไม่เห็นหรอกนะ เพราะว่าเราต้อง เดินทางไปที่บูสต์การเติบโตให้ได้เลยนะท่านผู้ชม เราห้ามตายเด็ดขาดเลยนะท่านผู้ชม <laughs> เราต้องห้ามตายระหว่างทางนะท่านผู้ชม เพราะว่าไม่งั้นพลังวิญญาณกูจะหมดนะ แรงดันวิญญาณกูจะหมด แล้วเราก็จะทำภารกิจ สองร้อย ปีไม่สำเร็จนะท่านผู้ชม โอ้แม่ง เป็น toxic เราก็ต้องอ้อมไปนะ เพราะว่า toxic นี่มีการกัดที่รุนแรงมากนะท่านผู้ชม เราอาจจะสู้เขาไม่ได้เลยนะ ไปดีกว่า เราไม่อาจจะสู้เขาไม่ได้หรอกนะ เราสู้เขาไม่ได้เลยนะท่านผู้ชม ดังนั้นเราหลีกเลี่ยง สัตว์เอ้ยตกใจหมดเลยเว้ยเด้อไอ้ตุ่นเวนนี่ อืมอืมอืมกวนตีนเหรอ อืมอืมอืมกวนตีนเหรอ อืมอืมกวนตีนเหรอ เนี่ยจมน้ำตายไปดิ เอาแหละท่านผู้ชมตอนนี้เราใกล้จะถึงอพยพย้ายถิ่นแล้วนะ ตอนนี้เราได้บัฟอพยพย้ายถิ่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แม้ว่า อาณาเขตก็กว้างไกลอยู่นะท่านผู้ชม เราก็สามารถอยู่ขอบๆได้นะ เพราะว่าข้างในเหมือนจะมีคนอยู่นะ อาจจะเป็นอันตรายต่อเราก็ได้ ทำให้เราไม่ถึงสองร้อยปีนะท่านผู้ชม หรือเปล่าวะ โอ้ ตัวอะไรวะน่ะ โอ้ เป็นพวกนกกันนะ ถ้าเป็นพวกนกเราก็น่าจะสู้ได้นะท่านผู้ชม น่าจะชิวๆกับเราอยู่แหละนะ เหมือนว่าจะมีมังกร ที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งบินมาแถวเรา ตอนนี้ผมเข้ามาในใจกลางอพยพย้ายถิ่นเลยนะเนี่ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย อ๋ออ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ สวัสดีครับ เอ้ย พี่ไข่มูลรู้จักผมด้วยนะท่านผู้ชม เอฟ ซี อีกแล้วนะท่านผู้ชม เกือบ เกือบเฉือน เฉือนกันแล้ว น่าเกือบคิดว่าจะได้สู้แล้ว ดีดีดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า เจอผมก็ทักทายได้นะ แต่บางทีผมก็ตอบบางทีผม ผมก็ไม่ตอบนะ เฮ้ยท่านผู้ชม ทำไมแก๊งโซชูริมันเยอะตายห่าตายหงจังวะ เจอโซชูริอีกแล้วนะเมื่อกี้ เอ้ย มีคนเอาเนื้อมาให้นะท่านผู้ชม มีคนเอาเนื้อมาถวายด้วยนะ เฮ้ย ถวาย ข้างล่างนี้มีคนหรือเปล่าเนี่ย มีคนหรือเปล่าวะข้างล่างเนี่ย เฮ้ยเชี่ยตกใจหมดเลยไอ้เชี่ยเคนเด็ก ตายตาย ไอ้เหี้ยเข้าไปในน้ำเลยวะ โอ้เนื้อแน่นนะเคนเด็กเนื้อแน่นนะท่านผู้ชมผมไม่อยากกินเด็กนะตอนนี้ผมโตเต็มที่แล้วนะ ผมอยากกินแค่สัตว์โตเต็มวัยนะตอนนี้ ผมอ่ะจะกินเด็กแค่ตอนที่ ช่วงผมเป็นวัยรุ่นกับช่วงผมยังเด็กนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะได้ล่าง่ายๆนะเพราะว่าถ้าล่าเป็นพวกผู้ใหญ่ไปเลยเราจะสู้ไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวผู้ใหญ่เลือดมันจะเยอะน้ำหนักมันจะเยอะอะไรกว่าเราเยอะนะท่านผู้ชมเราอาจจะเป็นเหยื่อของเขาแทนก็ได้นะตรงนั้นมีเคนใหญ่ด้วยฮะ อ้าวไอ้เชี่ยนี่แม่งเห็นหน้ากูแม่งโดดน้ำตายเฉยเลย <laughs> โอ้ยแม่งหน้ากูน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอวะ เห็นว่าไอตัว มังกรซองจินอูนี่ก็เป็นตัวที่ติดพิษได้ส้นตีนมากนะจนน่ารำคาญได้เลยนะท่านผู้ชม ดังนั้นเรามาดูกันการล่าของเขามันจะทำให้เขาติดพิษตายหรือเปล่านะ <laughs> อ้าวใครแพ้ใครชนะมาดูกัน ไอ้มังกรน้ำเงินนี้ก็น่ากินนะท่านผู้ชมอืม เอาสิวะ โอ้ยขึ้นไม่ได้ โอ้ยโอ้ยผมขึ้นไม่ได้โอ้ยเชี่ยเกือบละ ไม่มีเคนด้วยแฮะ โอ้ยได้เนื้อด้วยวะ โอ้ยสู้กับเคนจริงเหรอวะ เอาสิวะ สู้ก็สู้ เคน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  เอาละท่านผู้ชมรอรอบัฟมารอบัฟมา เอาแล้วเอาแล้วเคน เอาแล้วไงเคน เอาแล้วเคนเอาแล้วเคนกาล่าเคนเคนใหญ่ขนาดไหนวะตัวใหญ่อะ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 วะเออเจอพวกกูสามตัวเข้าไปเป็นไงล่ะเออเฮ้ย โอ้ยเราแก๊งแล้ววะกูสร้างแก๊งเลยแล้วกันนะอ้าวเชิญเลยเข้าไหม <laughs> เข้าเว้ย พวกเรามาเป็นแก๊งนะเออเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังนะ พวกเรามาเป็นแก๊ง <laughs> เป็นแก๊งที่หื่นกา <laughs> ไอ้เหี้ยกูว่ากูเป็นคนเดียวอะเรื่องนี้เนี่ย <laughs> อะไรท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมได้ทำการสร้างบ้านนะเดี๋ยวเราจะเอาพวกหญ้าพวกอะไรไปใส่บ้านเรานะท่านผู้ชม เพราะว่าผมได้สร้างเป็นอนุสรณ์สถานกะโหลกของศัตรูของเรานะท่านผู้ชมดังนั้นมึงโดนกูแน่เหี้ยใครเข้ามาที่นี่นะกูเตือนแล้วนะใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่นะ โอ้ใช้อะไรบ้าง ใช้คริสตัลด้วยโอเค อ่าท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีภารกิจใหม่นั่นก็คือการสร้างไอ หอประชุมเชี่ยที่เสร็จให้เสร็จนะท่านผู้ชมหอหออะไรวะ หอเกียรติยศที่เราฆ่าศัตรูได้นะท่านผู้ชมให้เสร็จนะ หวังว่าจะมีคริสตัลแถวนี้นะ ตอนนี้เราต้องสร้างสิ่งนั้นให้เสร็จ แล้วเราก็จะกลายเป็นสองร้อยปีที่จริงใจนะท่านผู้ชมสองร้อยปีที่แท้จริงนะนี่ใช่คริสตัลหรือเปล่าโอ้ตอนนี้เราสองร้อยปีได้แล้วผมขอกดไปเป็นสองร้อยปีเลยแล้วกันนะ แล้วก็ดูซิตรงนี้มีคริสตัลไหมโอ้โห obsidian ทั้งนั้นเลยอะ มันเป็นเฮ้ยนี่ไงคริสตัล นี่ไงท่านผู้ชมคริสตัล แต่กัดไม่ถึง มันอยู่บนหัว กัดถึงไหมน่ะโอเคได้คริสตัลแล้วเยสตอนนี้เราเหลือแค่ว่าเอาคริสตัลนี้ไปวางที่ที่เราสร้างนะท่านผู้ชม เราก็จะได้สุดยอดมานะสุดยอดพื้นที่ของเรานะ โอ้ตอนนี้ผมตัวใหญ่ขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะท่านผู้ชม เอาละเอาละภารกิจสุดท้ายมาละ โอ้ขอไปดูใกล้ๆอ้าวตอนนี้เราสร้างอนุสรณ์สถานว่าที่นี่คืออาณาเขตของเราได้แล้วนะท่านผู้ชม นี่ใครเข้ามามึงตายแน่นะท่านผู้ชมดูไว้ โอเคนะท่านผู้ชม เอาแล้วไง หอกระโหลกเต็มที่นี่คือคำเตือนนะอย่าที่นี่คือเขตพี่นะท่านผู้ชม เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงจุดสุดท้ายของคลิปแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็สองร้อยปีแล้วก็สามารถสร้างอนุสรณ์สถานกะโหลกของผมเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมนะพวกคนพวกนี้ก็เป็นตัวช่วยในการทำให้ <laughs> เชียนั่นมันขโมยเนื้อเราไปละ ทำให้ที่ของเราหรือว่าคลิปของเราชีวิตของเรา ใช้สบายขึ้นมากนะใช้ชีวิตได้สบายขึ้นนะท่านผู้ชมใครนะ <laughs> ใครมาทำไมมาทำไมมาทำไม เฮ้ยมึงใครเฮียนี่เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะท่านผู้ชมต่อไปเป้าหมายต่อไปของเราก็คือ หนึ่งหมื่น sub นะท่านผู้ชม หนึ่งหมื่น sub ต้องมานะท่านผู้ชมใครที่ผ่านมาดูก็ขอให้กดไลค์ด้วยนะกด sub นะกด sub เฮียใครไม่กด sub ระวังนะกู <laughs> กูส่งกีฟีดไปเดาตูดนะ <laughs> ไปแล้วครับท่านผู้ชมคลิปนี้ไปละไปจริงๆแล้วเฮ้ยมึงนี่ก็ขโมยจริงๆเลยก็เห็นมึงหลายรอบแล้วเวนนี่ไปแล้วไปจริงๆไปจริงๆไปจริงๆแล้วน้องพี่ไปจริงๆแล้ว <laughs> พี่ไปแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ